บ้านแม่มีบ่ ถ้าบ้านแม่มีกดหนึ่งขึ้นมาเลย <laughs> มีสามรอบครับแม่นจ้ามีสามรอบแต่ว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ย ปอจะเน้นให้เฉพาะ ปอจะเน้นให้เฉพาะด้วยจ้า2537เน้นๆซื้อไปแล้วครับแม่นซื้อไปหล่น ปัญหามันถือ มีคือกันค่ะเกิดมาหัวกระพรบ่อ้าปอเกิดมานี่ล่ะหัวกระพอนี่ล่ะ <laughs> เกิดมาหัวกระพอนะคะ ลูกพยาบาลเบาพื้นลูกบานงงบอแม่ ไปนะคะอ่ะเดี๋ยวปอจะให้ฮานอยก่อน กลุ่มแนวทางรอก่อนนะคะปอยังไม่ได้เปิดเลยบทอยู่ทางไหนก็ซื้อรถ แม่ก็ไปหาซื้อรถอ่ะเดี๋ยวปอสิเขียนห้าน้อยก็มันโดดแล้ว <laughs> บลูเด้อจ้า นะคะบลูเด้อจ้า นะคะอ่ะ เอ๊ะผู้ชายโทรมา ว่ากำลังสิเข้าไปประสัน แรงไหมล่ะ ก็แรงอยู่นะผู้ชายโทรมากลางไลฟ์นะมันมาหานี่กลางไลฟ์นะแม่ ก็ถือว่าเลิศอยู่นะ ก็ถือว่าเลิศอยู่นะ อ่ะมาแม่ ต่างงามอ่ะมาเดี๋ยวปอให้แล้วค่ะ ผู้ใดที่บ่ให้ได้ไปซื้อไปหาซื้อน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยปฏิว่าอ้อย ฮานอยอยู่ในกลุ่มเพิ่นสิเน้นน้อยให้เด้อเมื่อวานนี่พวกปอก็เน้นน้อยให้กัน เนาะแม่ คือว่าหั่นล่ะ เสือโหลด ฮานอยน่ะถ้าได้นอยไหนแล้วหยุดนะไม่ต้องไปเล่นต่อยังไงยังไงก็ไม่ได้ ปอบอกก่อนนะ ว่าฮานอยได้น้อยใดแล้วเศร้า บ่ต้องไปซื้อลายน้อยปานนั้น ไปซื้อลายน้อยบัดนี้ได้น้อยนึงแล้วไปซื้ออีกน้อยนึงตาย ไปยังไงบัดนี้ เล่นเหมือนกับ ลาวเลยนะคะ <laughs> อ๋อ ให้น้อยแม่ก่อนมาสั่นค่อยไปหาเขาสั่นแม่ผู้ชายก็ต้องเลือดกว่าเด้อ๋อ ผู้ชายก็ต้องเลือดกว่าเด้แม่เฮา ต้องผู้ชายเฮาต้องมาอันดับหนึ่ง แม่เว้าแบบนี้บ่ได้ แบบผู้ชายอยู่ไกลปานใด ผู้ชายอยู่ไกลปานใดก็ไปแล่นไปหาเขา คือจังมาดามไงความหมายไง มื้อนี้ฟันคือเก่าเฮ็ดคือเก่าเด้อ พี่ปอรัฐบาลสามโอ้ยคืออันเร็วแท้38นั่นบ่ ส่วนมากเลขจะเต็มๆนั่นบ่ว่าแล้วเห็นบ่ปอเว้าสู่แม่ๆฟังไปว่ามันสิอัน ไปหาซื้อหันเป็นหยังเฮาปล่อยตั้งแต่โดนๆแล้วเฮาปล่อยตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วไปหาซื้อนั่น ไปหาซื้อนั่นปอว่าแล้วมันสิอันว่ะ เว้ย เจ้าสิทันเขาบ่หั่นนะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พี่น้อง นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือน2เนาะวันที่22เนาะแม่เนาะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ไปเข้าไปซื้อเด้อ คือว่า แม่ปอเว้าดูเด้อมื้อนี้เป็นทรงเว้าดูจังไดบุแม่อย่าว่ากันเด้อมาเว้าเล่นเว้าหัวนำกันโลด ใครไม่ทันรัฐบาลนะคะปอลงให้แล้วหน้าเพจนะคะเดี๋ยว ปอลงให้แล้วหน้าเพจเด้อผู้ใดเดี๋ยวอัน อยู่ในกลุ่มเนาะเขาสิเน้นน้อยให้แม่ เขาสิเน้นน้อยให้ นะคะอ่ะ กดหนึ่งเดี๋ยวปอให้แคปแล้วนะคะมันนานแล้วผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มนี่ ผู้ใดบ่ทันได้จิ้มลิงก์ก็จิ้มลิงก์บ่ทันได้มีหม่องซื้อชัวร์ๆจังซี่ก็ไปซื้อในลิงก์นี่ก็ได้ที่ว่าปอปักหมุดนี่ไปหาซื้อโหลดน้ำเพิ่นน่ะ เมื่อวานนี่ก็ได้65เนาะพี่น้อง5 65นั่นแหละเมื่อวานนี้มันออก65ตรงๆนะคะอยู่ในกลุ่มก็พากันฮือฮาเนาะแม่เนาะ เพราะว่ามันก็เข้าตรงๆหั่นละวะเฮามันก็ซอยบ่ได้ล่ะเพราะว่าหนึ่งเฮากะบอกเฮากะงามนำจังซี่นะความหมายนะอ่ะ หลุด นะคะ ได้มากว่าซั่นแม่ นี่รัฐบาล ไผบ่ทันกะ เดี๋ยวไปเอาหน้าเพจเด้อเมื่อวานได้10 บาทนั่นว่าจ้าเล่นเอาโลด เล่นเอาถ้าเขาได้น้อยได้แล้วก็เศร้าหาน้อยมันออกบ่คือเก่า นะได้น้อยได้แล้วก็เศร้า อ๋อตามค่ะน้ำหนึ่ง ฉันสวยบอน้ำหนึ่งอยู่ในไลน์นะฉันสวยอยู่เด้เนาะ อ๋อ ตามข่าวสัน คุณแม่ นะคะเอาตามนี้เลยนะคะเราชอบนะคะเราซื้อเราไม่ชอบเราผ่านได้เลย65ตรงๆงวดที่แล้วเมื่อวานนี้35 357ใช่ไหม537ปอมักปอกมักคือแม่เลย537คุณเรนู นะคะ3ตัวนี่รอเลยไทยให้ยังครับ ไทยเน้นเลยนะ25กับ37แต่เน้นที่37แม่ไปหาซื้อไม่แน่ปัญหามันออกมาโอ้ย ป้าน้องปอคนสวยคนหนองมาซ่อบอกนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ย สิเป็นยังสั้น แรงไหม แรงไหมแม่นะคะ แบบว่าอ๋อ อีกระเทยงามๆนั่นบอกมันบอกน่ะโอ้ยคือบอกแม่นเทสู สินะ ก็สิประมาณนั้นล่ะ ว่าโตบ่ล่ะว่าโตบ่ล่ะแม่ นะคะเราชอบเราซื้อเราไม่ชอบเราผ่านแม่ นะคะ หารอยกับคนเบิง นะคะผู้ใดที่บ้านไม่มีตรงซื้อเด้อตรงซื้อตรงแท่งตรงยังนะคะแม่ก็จิ้มลิงก์เข้าไป นะคะจิ้มลิงก์เข้าไปเบิงโหลดไปซื้อน้ำเพลินอุดหนุนกัน เนาะแม่เนาะเลขดังบ่แม่นจ้าเลขดังค่ะ เลขดังค่ะ3773กำลังมาแรง8373ตามค่ะชอบจัดไปเลยแม่จัดไปเลย นะคะมากกับค่อยซื้อว่ามากกับผ่านโลดปุ่นไปเอาเลขเจ้าของสวยค่ะว่าสัน กับไปเอาเลขเจ้าของมากกับไปเอาเลขเจ้าของบ่มากกะตามน้ำปอกก็ได้ปัญหาอุ้ยฟุกถือจังสิ ปัญหาฟุกถือเข้ากับว่าไปบ่ถือก็แล้วไปพี่น้องเงินเนาะคือว่าหั่นล่ะเขาก็เอาเงินนำเฮาจังสินะ มักโอ้ยมักน้ำมันเว้ยซื้อน้ำมันดอกจังสินะถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปจังสินะเนาะแม่ภาษีว่าอ๋อ บ่ถือมาด่ากันเด้อแม่เอ้ยข่อยนำเด้ออ๋อข่อยนำตบฮอดบ้านเด้อแม่ <laughs> ให้แม่มาแน่หนึ่งใบว่าซั่นชอบมากค่ะชอบซื้อนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นอีกเนาะแม่เนาะ นะคะฮานอยเดี๋ยวปอจิลงเดี๋ยวปอจิลงไลแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวไปเบิงเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเบิงอยู่ หน้าเพจเด้อ บ้านหวยใช่ไหมคะแม่นจ้าแม่นนับตังค่ะนับตัง ซื้อโลดไปซื้อน้ำเพลินไผบ้านในมีตรงซื้ออยากได้หมองซัวๆไว้น้องปอ นะคะอยากได้หมองซัวๆแม่ก็ซื้อเอาโลดนี่ล่ะจิ้มลิงก์หน้าไลไปเอาซัมซ่ามีนะคะเฮากับคือว่าหั่นล่ะ คือว่าหั่นล่ะมักก็ค่อยซื้อบ่มักก็ผ่านโลด สวยแบ่งปันแมนค่ะเฮาก็มาแบ่งปันไป เลขปอกก็ให้ฟรีปอกบ่ได้ให้เสียเงินจักบาทเนาะแม่เนาะคือว่าหั่นล่ะ เลขก็ให้ฟรีบ่ให้เสียเงินเขามาเบิ่งเอาโลดมาพิจารณาเอาอุ้ยน้องปอให้ตัวนี้เว้ยอีนั่นให้ตัวนั่นบักอันนั่นให้ตัวนี้ อาจารย์นั่นให้ตัวนี้อาจารย์นี่ให้ตัวนั่นมาเบิ่งใส่กันเอาพี่น้องแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าเจ้าของน่ะมักตัวใด จังซี่นะเจ้าของมักตัวใดเจ้าของอุ้ยถูกใจกับน้องปอเว้ยถูกใจนำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็ค่อยว่ากัน ถูกบ่ถูกมันก็อยู่ที่ดวงล่ะ ถูกบ่ถูกก็อยู่ที่ดวงเฮา นะคะอย่าไปโทษผู้นั้นผู้นี้โทษดวงเจ้าของบางเทื่อเขาบอกถือแต่เจ้าของซื้อบ่ถือกับช้ำว่าดวงคือเก่าแม่ นะคะปะ ปอมีธุระนะคะ ปอสิไปแล้วเด้อนะคะขอให้ทุกคนโชคดีถือมันมาเฮงๆนะคะซื้อตัวได้ก็ขอให้ถือตามหน้าตามหลังก็ขอให้ถือเด้อพี่น้องนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะปออยู่อุดรค่ะแบบปอเป็นคนสวยอุดรคนหนึ่งเลยอ่ะหลุด